I think we can finish it.
Yeah, I do too.
เนี่ย คนเฮานะเธอ ถ้ามันได้เกยเหียละมันตึงย่ามนะ วันก่อนแป๋งพิซซ่าคนเดียวประสบความสำเร็จอี้เนาะ วันนี้ก็จวนกั๋นแป๋งแหมละเธอ เออ นั่นนะ แล้วก็เตื้อนี้นี่นะ อันเฮียนฮู้จากเตื้อแรกตี้ว่าซอยบะเขือส้มกับเห็ดใหญ่ไป แล้วเวลาเฮาตัดแบ่งพิซซ่าเป๋นชิ้นๆ น่ะ มันตัดยาก เตื้อนี้ก็เลยซอยบางๆ แล้วก็ซอยน้อยๆ แล้วก็บ่ลืมบะกอกดองละ วันนี้หน้าพิซซ่าของฉันเขาก็เลยประกอบไปด้วยมะเขือเทศ เห็ด มะกอกดอง แล้วก็ใส่ชีสเยอะๆ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทาซอสมะเขือเทศลงไป เพิ่มรสชาติหน่อยอะค่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาเล่าหื้อฟังเธอ ก็มีคนถามเนาะว่า ไปเซาะฝอตี้ไหน ใค่ได้ผัวฝรั่งเหมือนเปิ้นพ่องลอเอกะ ใค่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเอแน่ ฉันก็บ่ใจ้กูรู บ่ใจ้ผู้รู้นะเธอ ฉันขอตอบต๋ามประสบก๋ารณ์แต๊ๆ ของฉันเนี่ยเนาะ อันนี้ฉันกับฝอเนี่ยเจอกั๋นในแอปจื้อ OkCupid เจอกั๋นในแอป อู้กั๋น ศึกษาดูใจ๋กั๋นเนี่ย จ๋นได้มาอยู่เมืองนอกนี่นะ รวมระยะเวลาแล้ว 3 ปี๋ แต่ก่อนหน้าตี้จะมาเจอคนเนี้ย เล่าย้อนไปก่อนหน้อยนึ่ง 5 ปี๋ตี้แล้วอะ ฉันเกยลองเล่นแอปอย่างอื่น เช่น อัน Tinder แล้วก็ในแอปฟ้าของเฮานี่แหละ ก็คืออัน Facebook เนี่ย มันจะมี ฉันจ๋ำบ่ได้แล้วว่ามันเป๋นเมนูนึ่งตี้มันเป๋นฮูปหัวใจ๋อะ เออ อันนั้นก็มีคนฮิตเล่นนักเหมือนกั๋นนะ ลองไปเล่นดูว่าอันใดมันจะเปิง แต่ว่า Tinder อะ ต๋อนตี้ฉันลองเล่นอะ มันเจอกับฝอในไทย เจอกับฝอแถวเจียงใหม่อย่างเงี้ยเธอ ฉันก็เลยเล่นแป๊บๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่า พออู้กั๋นไปแค่ทักทายเนี่ย เขาก็จะนัดเจอ นัดเจอ นัดเจอติ๊กๆ อุ้ย รำคาญ ไอ้เฮาก็อยู่ละปูนเนาะ จะหื้อเฮาขับรถไปเจียงใหม่ติ๊กๆ โอ้ หาบ่ไปลอ ไอ้เนี่ย หนาวก็หนาว ค่ำแลงค่ำมืดปิ๊กบ้านเนี่ย แมวบ่ไปอะ บ่คบ ไอ้เฮาเนี่ย อันความฮู้สึกเฮาเนี่ย ต้องก๋านตี้เป๋นสเต็ปสเต็ปไป คืออู้กั๋นก่อน คบกั๋น เป๋นเปื้อน ศึกษาดูใจ๋กั๋นไปก่อนแน่ แต่ว่าไอ้แอป TD ตี้ฉันว่าเนี่ย มัน คนในหั้นน่ะ มันจะชอบปะกั๋น ปะกั๋น ปะกั๋นก่อนเลยอะ ฉันก็เลยบ่ค่อยถูกชะต๋าเต้าใด ฉันก็เลยไปฟังกูรู ฟังอันมาดามตี้เปิ้นไลฟ์แนะนำในแอปดำอะ แอปต่อๆ แอป TikTok อะ ว่าอันมันมีอันแอปตี้เป๋นอันสำหรับใจ๊อู้หาคู่ แอปหาคู่ แอปหาเพื่อนอี้เนาะ อันเนี้ย มีอะหยังพ่อง แล้วฉันก็ไปศึกษาในแอปแดง ก็คืออันแอป ยูทูบวิธีก๋านใจ๊งาน ฉันศึกษาหลายๆ แอปละ อันเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียละ สรุปก็คือ OkCupid ต่างประเทศเนี่ยยากสุด ต้องตอบคำถาม ต้องกรอกใบสมัครอะหยังนัก เออ ฉันชอบอะหยังยากๆ เพราะว่ามันดูตั้งใจ๋ดี ดูมีความจริงใจ๋ดีอะกะ แล้วฉันก็เว้นระยะไปเมินนะ ตั้งแต่อันก่อนหน้านั้นน่ะ บ่ได้เล่นเมินละ ศึกษาแอปก่อน แอปเก่าๆ นั้นก็ลบทิ้งหมดเลย จ๋นตัดสินใจ๋แล้วว่า เออ จะเล่นเนี่ย OkCupid เนี่ย อันเดียวเนี่ย ก็เลยสมัครแหมกำนึ่งเมื่อ 3 ปี๋ตี้แล้วนะ แล้วก็อู้กับคนนั้นคนนี้นะ ฉันจะเล่าหื้อฟังเพื่อเป๋นวิทยาทานว่าเธอเขาต้องระวัง เพราะอะหยัง เพราะประสบการณ์ตี้ฉันเกยเจอมานะ ฝอคนแรกอ๋อ เป๋นฝอแคนาดา อู้กั๋นนี่ ฉันก็กั๋วเนาะ เพราะว่าเมื่อวันเฮามันเป๋นเมื่อคืนเขา เมื่อคืนเขามันเป๋นเมื่อวันเฮาไอ้แน่ แล้วฝอก็จะชอบซุ่มโทรมาต๋อนเมื่อคืนฉัน แล้วมีอยู่ครั้งนึ่ง ฝอตี้ฉันจะอู้ตวยนี่ฉันต้องเช็คประวัติก่อนนะ ฉันบ่ใจ้ว่าฮับทุกสายทุกคอล หรือว่าอันกดไลก์กู้คนตี้มาไลก์ฉันนี่บ่ใจ้เน่อ กว่าฉันจะอู้กับใผได้นะ อย่างคนเนี้ยตี้ฉันเล่าหื้อฟังเป๋นวิทยาทานเนี่ย โปรไฟล์ก็คือว่าเป๋นหมอเกษียณแล้วอยู่ในประเทศแคนาดา แล้วฉันเนี่ยก็อยากจะปักหมุดไปตี้แคนาดา เพราะว่าคุณภาพชีวิตดี ก๋านศึกษาดี ก๋านพยาบาล ก๋านดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องสิทธิในก๋านอันใจ๊ประกันสังคมอะหยังเนี่ยดี ฉันก็ใค่ไปอยู่บ้านนั้นอี้แน่ เออ ถึงมันจะหนาวหน่อย ฉันก็กึ๊ดว่าฉันคงจะปรับตั๋วได้อะหยังเนี่ย แต่อันฝอคนตี้เป๋นหมอเกษียณนี่นะ โทรมาหาฉันนะเธอ แล้วก็แป๋งเสียงกระเซ้าอะ แป๋งเสียงแบบ โอ้ เนี่ย ฉันก็ถามว่า "What happened to you?" อี้เนาะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ไอ้กะ "I am sick. Oh, it's so cold. I'm living alone in my house, small house" อี้ว่า โอ้ย ฉันอยู่คนเดียวในบ้าน ฉันก่ำลังบ่สบาย อี้ว่า แล้วเสียงนั้นนะมันเป๋นเสียงคนเฒ่าอะเธอ แล้วในโปรไฟล์อายุแค่ 60 เอง 60 มึงหยังมาเสียงเฒ่าอย่างคนใก้จะต๋ายขนาดนั้น ฉันก็ขนลุกเนาะ แล้วก็เลยแบบ อ๋อ แต่อี้เนาะ ฉันก่ำลังหลับอยู่ เอกะ ฉันก็กดอันปิดอันโทรศัพท์เลย บ่ใจ้วิดีโอคอลตวยนะ ปิดโทรบ่ดายเนี่ย แล้วเขาก็พิมพ์มาหาฉันว่า เธอใจร้ายมากเลยอะ ฉันก่ำลังป่วยหนักเนี่ย เธอควรจะถามฉันสักนิดว่า เอาซุปก่อ ไอ้ว่า <laughs> ตอนนั้นนะกึ๊ดในใจ๋ เออ อันบ่ต้องก๋านตี้จะไปเป๋นอันพยาบาลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของใผ บ่สามารถตี้จะดูแลชีวิตใผได้ กึ๊ดในใจ๋นะ นี่กึ๊ดในใจ๋นะ คือสตันไป พอได้ฮับข้อความนั้นน่ะ สตันไปแล้วมีความรู้สึกว่า โอ้ บ่ไหว บ่เฮ้ยเนาะ จะมาเล่นมุกแบบว่าอันพิสูจน์ใจ๋กั๋น หรือว่าอาจจะเป๋นออกแนวจิตๆ นะ โรคจิตแบบ บ่ฮู้ว่า ฉันเดาบ่ถูก แต่ว่าฉันบ่อู้กับแกแหมเลยคนนั้น ฉันก็เลิกเพื่อนไปเลย เลิกติดต๋ามไปเลย อันนี้คือคนตี้นึ่งตี้ฉันเจอ แล้วคนตี้สอง อันนี้ต๋อนนั้นนี่ฉันยังเฮียนเป๋นผู้ช่วยพยาบาลอยู่เธอ อันชอบขี่รถเครื่องแอ่วเล่นอยู่ต๋ามเจียงใหม่เนี่ย แล้วก็เป๋นหนุ่มหล่ออะ หนุ่มหล่อ ประเทศหยังจ๋ำบ่ได้แล้ว ฮู้แต่ว่าฟิตหุ่นดีหล่ออะ แล้วก็อันอู้กั๋นไปอู้กั๋นมาเนาะ ต๋อนนั้นฉันยังผมสั้นอยู่ เพราะว่าผมยังบ่ยาวเตื้อ เพิ่งแบบว่าอันเลี้ยงผม ผมยังเป๋นทรงแบบออกทอมบอยอะ โอ้ ชอบแนวนี้ว่ะเธอ แล้วก็อันอู้กั๋นไปอู้กั๋นมา ฉันขอผ่อนิ้วตี๋นหน่อยได้ก่อ อี้ว่า เอ้า อันถ่ายฮูปนิ้วตี๋นหื้อผ่อเสร็จ ฉันขอผ่อเล็บมือหน่อยได้ก่อ อี้ว่า แล้วนิ้วตี๋นนิ้วมือฉันมันจะได้ทาสีเล็บแล้วก็สั้นกุดุดเนี่ย เพราะว่าฉันเฮียนเป๋นผู้ช่วยพยาบาลเนาะ แล้วฉันก็เลยบอกว่ามันบ่ได้ทาเล็บ บ่ได้หยังเน่อ เพราะฉันเฮียนผู้ช่วยพยาบาล เอกะ โอ้ บ่เป๋นหยัง ฉันฮู้ ฉันหันเล็บเธอผอม นิ้วเธอ เล็บเธอเนี่ย มันผอมยาวเรียว มันเซ็กซี่มากเลย ฉันชอบสเปคฉันเลย อี้ว่า เอ้า <laughs> เฮ้ย ฉันก็เลยอัน อ๋อ กา ไอ้เนาะ เออ มันเป๋นอั้นกา เออ ฉันก็บ่เกยฮู้ว่าคนเฮานี่มันผ่อความเซ็กซี่นี่มันผ่อตี้นิ้วได้เนาะ นะ แฟนเก่าฉันก็เป๋นคนตี้มีนิ้วตี๋นนิ้วมืออย่างเธอเอี้ย ไอ้ว่า ว้าย ต๋ายละไอ้เนาะ บ่ได้เนาะเธอ แล้วทีนี้มาขอเพิ่มเพื่อนฉันในเฟซบุ๊กเนาะ ฉันก็เพิ่ม ฉันก็แอดไป เพราะว่าฉันโสดอยู่แล้วไง ต๋อนนั้นน่ะฉันบ่มีใผ ฉันเคลียร์ แล้วฉันก็ไปดูเพื่อนเขา ก็ไปเจอแม่ญิงคนนึ่งตี้คล้ายๆ ฉัน บุคลิกเหมือนฉัน เหมือนกั๋นเลย แล้วก็มีฮูปบางฮูปตี้เขาอยู่ตวยกั๋น ฉันก็เลยตั๊กไปถามแม่ญิงคนนี้ว่า คุณ ไอ้เนาะ ตั๊กหลังไมค์ไปเลย ผู้จายคนเนี้ยเป๋นแฟนเธออยู่ก่อ แม่ญิงคนนั้นก็ตอบมาว่า ใช่ละค่ะพี่ เป๋นแฟนน้องเอง เขาไปจีบพี่กา ฉันก็เลยบอกว่า อ๋อ แม่นละ เจอกั๋นในแอปอันเซาะหากู้หาแฟนเนี่ย แล้วก็อันก่ำลังอู้กั๋นได้สักพักนี่น้อง เอกะ อ๋อ อันนั้น ปี้อันบ่ยุ่งละเน่อ เอกะ บ๊ายบาย เอกะ แล้วน้องนั้นก็บอกว่า เออ แต่ว่าก่ำลังเลิกกั๋นนะ เอกะ ปี้จะอู้ ปี้จะลองดูก็ได้นะ เอกะ ละสาวไง ก็เลยได้อู้กั๋นไง เปิดอกอู้กั๋นว่า อู้ บ่ใจ้สเปกปี้ มาขอผ่อนิ้วตี๋นนิ้วมืออย่างเงี้ย มันดูจิ๊ดๆ ไปหน่อยสำหรับปี้ ปี้บ่เอา เอกะ ปี้เฒ่าละ ไอ้น่ะ ก็เลยน้องนั่นก็เลยขอบคุณ แล้วก็แกก็บอกว่าบ่เกยเจอแม่ญิงจะอี้เลย เอกะ ฉันก็เลยบอกว่า โอ้ ฉันนี่บ่ได้เลย ศีลธรรมของฉันนี่ต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ฉันจะต้องสแกนผู้ชาย จะต้องสัมภาษณ์ จะต้องถูกใจ๋ฉันหลายๆ ข้อ ต้องผ่านเกณฑ์หลายๆ ข้อ เกินห้าหกข้อไปก่อน ฉันถึงจะฮับพิจารณา ไอ้เนาะ คือถึงจะเฒ่าอะ ถึงจะเป๋นสาวเฒ่าอะ ฉันก็มีมาตรฐานของฉัน ฉันก็เลยมาเล่าหื้อเธอฟังว่า จะไปนับได้นับอู้นับเอา ใค่ได้อย่างอั้นล้ำเหลือไป มันจะเจอของแปลกเธอ คนเฮาน่ะ เจอของแปลกนักแล้วมันบ่ดีนะ ชีวิตมันจะแอดเวนเจอร์เกินไปก่อเธอ บ่ได้ก่ะ อ่ะ คนตี้สาม คนตี้สาม ก่อนตี้ฉันจะมาเจอฝออเมริกัน คนนี้อยู่ไหนวะ อยู่เวียงจันทน์เธอ ก็คือเป๋นฝรั่งโซนยุโรปเนี่ย แต่ไปเยียะก๋านอยู่เวียงจันทน์ แล้วก็บอกฉันว่าชอบขับอันฮาร์เลย์เดวิดสัน มาเมืองไทยบ่อย ปี๋นึ่งเนี่ยมาเมืองไทยประมาณสี่เตื้อ ป๊าดโธ่ แล้วก็มาเมืองไทยเนี่ย 10 ปี๋ละ ไปๆ มาๆ เนี่ย 10 ปี๋ละ อยู่แต่ในโซนเอเชียนะ ไปฟิลิปปินส์พ่อง ไปลาวพ่อง ไปจีนพ่อง แต่ชอบตี้สุดคือเมืองไทยอี้เนาะ ฉันก็เลย แล้วก็ชอบส่งฮูปมาหื้อเป๋นวอบๆ แวมๆ เวลากิ๋นข้าว เวลาแป๋งอาหารคนเดียวในบ้านอะอย่างเงี้ย แต่ในความวอบๆ แวมๆ น่ะ มันจับได้ว่ามันบ่ได้มีคนเดียวเธอ ฉันก็เลยบอกว่า อันฉันบ่ชอบขี่รถเครื่อง มันเจ็บก้นนี่เนาะ ฉันชอบฮักสบาย ไอ้กะ บ๊ายบายละกั๋น บ่อู้ละ มันเสียเวลา ไลฟ์สไตล์เฮาบ่ตรงกั๋นนี่กะ แต่จริงๆ แล้วคือเธอเขาฟังแล้วเธอเขาต้องวิเคราะห์นะว่า มาเมืองไทยบ่อยๆ เนาะ มาไปๆ มาๆ แสดงว่าไม่ชอบความสัมพันธ์ที่จริงจังอะ คนตี้เปิ้นบ่ชอบความสัมพันธ์ที่จริงจังเนี่ย มันเสียเวลาชีวิตเฮา เพราะเฮาเป๋นคนจริงจังกับชีวิต ฉันเนี่ยเป๋นคนจริงจัง ฉันคบใผเนี่ย ฉันจริงใจ๋ ฉันอะเป๋นคนตี้ตั้งใจ๋ตี้จะดูแลแต๊ คือเป้าหมายของฉันคือต้องก๋านแต่งงาน ฉันอู้ชัดๆ ฉันเขียนในโปรไฟล์ฉันเลย ฉันก็เลยเลิก แล้วฉันก็เลยรู้สึกเบื่อหน่าย เลิกอู้กับไอ้หมู่อันคนตี้ในแอปอี้นะ แต่ว่าอยู่มาวันนึ่ง ฝอเมกันคนนี้เจ้า เปิ้นก็ตั๊กฉันมา แล้วเปิ้นก็บอกว่า ชอบโปรไฟล์ของฉัน และต้องการตี้จะอู้กับฉันเนี่ยจริงจังมากขึ้น แต่มีข้อแม้ว่าฉันจะต้องออกจากแอปนี้ แล้วก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมอันเทเลแกรม แล้วก็ไปอู้กับฝอในเทเลแกรม เพราะว่าเทเลแกรมเนี่ย เขาจะมีกฎข้อบังคับและก๋านยืนยันตั๋วตนเนี่ย ตี้มันเซฟในระดับนึ่ง ฝอก็จะมั่นใจ๋ว่าฉันเนี่ยมีตั๋วตนแต๊ ฉันก็เลย เฮ้ย คนนี้ดูจริงจังจังเลยอะ หยังมาถูกใจ๋อะ เฮ้ย ถูกสเปคว่ะ ฉันก็เลยออกจากแอปเลยเธอ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเทเลแกรมมาทั้งๆ ตี้บ่เกยใจ๊นะ แล้วก็อู้กั๋นเลย แล้วก็พออู้ปุ๊บเนี่ย ตั๊กไปเนี่ย ฝอก็วิดีโอคอลมาเลย ว่าฉันมีตั๋วตนอยู่แต๊ก่อ ฉันก็ฮับวิดีโอเลย แล้วต๋อนนั้นฉันนะ หน้าก็บ่แต่ง หน้าสด หัวก็ยังผมขึ้นได้สัก 2 นิ้วเนี่ยเธอ ผมฉันก็หาขึ้นได้ 2 นิ้วเนี่ย ฉันก็ฮับเลย แล้วฉันก็บอกว่า ฉันยังอยู่ในชุดยูนิฟอร์มอยู่ อยู่ในชุดเขียวอะ เพิ่งเลิกจากอันไปอันอบรมมาตี้อันโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ไปฝึก ไปเฮียนฝึกเป๋นผู้ช่วยพยาบาลนะ แล้วหลังจากนั้นทุกวัน ฝอจะโทรมาต๋อนเจ๊าก่อนฉันจะขึ้นรถไปเฮียน แล้วก็เมื่อแลงหลังจากตี้ฉันนั้นเลิกเฮียนแล้ว เจ๊าแลง เจ๊าแลง เจ๊าแลงกู้วันเธอ จ๋นนั้นเวลาผ่านไป 1 เดือน หลังจากนั้นฝอก็บอกว่า 1 เดือนนะเธอ อู้กั๋นได้เดือนนึ่ง แล้วฝอก็บอกว่า ฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปหาเธอตี้เมืองไทยเน่อ ฉันก็ยิ้มเนาะ มันเพิ่งอู้กั๋นได้เดือนเดียวอะเธอ ฉันก็ <clears throat> บ่แน่ใจ๋ว่า เอ๊ะ อู้แต๊ก่อ แต่กึ่งนึ่งในใจ๋อะ ฮู้สึกว่าเขาเป๋นคนจริงจัง และต๋อนตี้อู้กั๋นในระยะเวลา 1 เดือนเนี่ย ฉันก็บอกเจตนาตี้ชัดเจนของฉันเลยว่า ฉันอู้ใผ ฉันคบใผ ฉันต้องก๋านแต่งงานเน่อ ฉันบ่อยากอู้ลอยๆ อู้เล่นๆ ฉันบ่อยากคบแค่เป๋นแฟน ฉันบ่อยากลองคบ ฉันบ่มีนโยบายตี้จะต้องมาทดลองใจ๊ชีวิต เพราะฉันอายุนักแล้ว ฉันต้องก๋านเจอคนตี้จริงจังและจริงใจ๋ ฉันว่าอี้ แล้วฝอก็หลังจากตี้บอกฉันว่าจะบินมาหาฉันน่ะ หลังจากนั้นติ๊ดนึ่งเธอ เขาก็ส่งอันเป๋นตั๋วเครื่องบินของเขาอะมาหื้อฉันดู แล้วตั๋วเครื่องบินนั้นน่ะ ก็เป๋นวันตี้ 13 กุมภา พอบินจาก 13 กุมภาอเมริกา กว่ามันจะมาเถิงเมืองไทย ต่อเครื่องปุ๊บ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  มาเถิงบ้านเฮามัน 14 กุมภา เมื่อเจ๊าพอดีเธอ ไฟลต์เจ๊าเมื่อเจ๊า 14 กุมภา นั่นล่ะ เฮาถึงได้เจอกั๋นตั๋วเป๋นๆ แล้วฉันก็ปาเข้าบ้านเลย ฉันปาไปหาป้อหาแม่ หาญาติหาลุงเลย ฉันปาไปไหว้ ไปไหว้ป้อไหว้แม่ ไหว้ญาติฉันเนาะ หื้อมันถูกต้องต๋ามอันขนบธรรมเนียมประเพณีของคนเหนือเฮา ตี้เปิ้นว่ามาไหว้มาขอมาสู่ขวัญกั๋นนั่นน่ะ ทำอย่างอั้นก่อน แล้วถึงจะปาไปแอ่วไปดูสถานตี้ตี้ปาไปดูนะ ตี้ฉันเขาแอ่วอะ คือวัดเจ้า ก๋านอันเดทแรกของฉันเขานี่นะ ก๋านตี้ปาฝอตี้มาท่องเที่ยวในไทยเป๋นครั้งแรกในชีวิตของเขา เขาบ่เกยมาเมืองไทยเลยนะ ฉันปาไปวัดเจ้า ตั้งแต่เจียงใหม่ ละปูน เจียงฮาย แวดเวียงสามเวียง ปาไปแอ่วก้าวัด เนี่ยคือประสบก๋ารณ์ของฉันเขา หลังจากนั้นฝอมาอยู่ได้แค่ ใจ๊เวลาอยู่ตวยกั๋นได้แค่ 2 ติ๊ด ซึ่งฉันก็ต้องเฮียนตวย ฉันลาโฮงเฮียนได้แค่ติ๊ดเดียว แหมติ๊ดนึ่งเนี่ย ฝอต้องไปอยู่ตวยฉันตี้เจียงฮาย แล้วก็รอฉันเลิกเฮียน กว่าจะได้เจอกั๋น ละเสาร์ติ๊ดหยุดบ่เฮียนเนาะ เป๋นตรงกับวันหยุดพอดี ศุกร์เสาร์ติ๊ด ฉันเขาก็ขับรถปากั๋นปิ๊กมาเจียงใหม่ แล้วก็ขึ้นเครื่อง ฝอก็ปิ๊กเมกา ฝอก็ปิ๊กเมกา ฉันก็ปิ๊กไปใจ๊ชีวิตเฮียนหนังสือ จบจากเฮียนผู้ช่วยพยาบาลละ ฉันก็ไปภูเก็ต ไปเฮียนตัดผมชายเนาะ แล้วก็มาเป๋นบาร์เบอร์ ใจ๊ความฮู้ของตั๋วเก่าเนี่ย ลองไปเป๋นผู้ช่วยพยาบาลแล้วบ่ไหว เจ็บหลังเจ็บแอว สุขภาพบ่ดี เพราะฉันตั๋วน้อย ฉันก็เบนเข็มตั๋วฉันไปเฮียนเป๋นบาร์เบอร์ เพราะอะหยัง เพราะฉันเจื้อว่าทั้งผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยกับบาร์เบอร์เนี่ย มันคืออาชีพตี้มันเป๋นสกิล เป๋นอันก๋านหื้อบริการของมืออาชีพ แล้วต่างประเทศตี้ฉันศึกษามาเนี่ย โดยเฉพาะประเทศอเมริกาเนี่ย อาชีพอะหยังตี้มันต้องใจ๊สกิลอะ ใจ๊ความสามารถพิเศษเถอะ ก้าแฮงมันจะแปง เออ มันเป๋นจาอี้ ฉันก็เลยไปเฮียน ฉันเนี่ย ตี้จริงฉันก็เฮียนจบปริญญามานะ แต่ฉันศึกษามาแล้วว่า ถ้าภาษาเฮาบ่เป๊ะเวอร์ บ่อยู่ในเกรด Triple A เนี่ย เฮาจะไปอยู่บ้านเมืองเปิ้นเนี่ย เจาะโละจะละไป เฮาจะไปอันขออันฝึกงาน หรือว่าไปขอสมัครงานเหมือนเฮาอยู่เมืองไทยเฮา โดยใจ๊ดีกรีปริญญาของเฮาเนี่ยมันบ่ได้ เพราะเขาอะจะดูจากพื้นฐานของภาษาอังกฤษ ฟังพูดอ่านเขียนของเฮาก่อน ว่ามันอยู่ในระดับไหน Triple A คือ Excellent ฉันเนี่ยถึงแม้ฉันจะได้ปริญญามาก็จริง แต่ภาษาฉันมันบ่ได้อยู่ในระดับ Excellent ฉันหื้อตั๋วเก่าฉันเต็มตี้คือ A เกือบ AA A เกือบ 2A นั่นน่ะ ฉันก็เลยวางแผนไว้ก่อนแล้วว่า เฮาจะต้องมีสกิล มีอาชีพตี้มันเป๋นมืออาชีพสักอย่างนึ่ง มืออาชีพเปรียบเทียบอะหยัง ก็คือไปตัดผมหื้อเขาดูเนี่ย เอาโปรไฟล์เฮาหื้อดูนี่แหละ เอาคลิปเฮาหื้อดูนี่แหละ ว่าลูกค้าเฮาเนี่ย ตี้ตัดจากฝีมือเฮาแล้วเนี่ย แล้วเปิ้นมาบอกเฮาน่ะ มันจะมีเนาะ customer review อะ ฉันนี่โอ้ customer review ตอนตี้ฉันอยู่บาร์เบอร์นะ ยอดเยี่ยมมาก ได้ใจ๋ ดูแลลูกค้าดี ลูกค้าประทับใจ๋ โอ้ บริการดีเยี่ยม ฉันก็เอาอันนั้นน่ะมาเป๋นโปรไฟล์ฉันนี่นะ อันเนี้ยคือสิ่งตี้ฉันตั้งใจ๋ไว้ วางแผนไว้เถอะ ตั้งแต่ 2-3 ปี๋ตี้แล้ว นั่นนะ แล้วในระหว่างทางนั้นน่ะ อู้ใผบ่ได้ บอกใผบ่ได้ ถ้าบ่ใจ้ป้อแม่ญาติปี้น้องเฮา เปื้อนสนิทเฮา ใผบ่กล้าอู้ เพราะว่าความฝันกว่ามันจะไปถึงจุดนั้น เฮาบ่ฮู้เลยว่าระหว่างทางน่ะ เฮาจะทะเลาะกั๋น เฮาจะเจออุปสรรคอะหยัง ชีวิตคนเฮาน่ะเธอ มันลุ่มๆ ดอนๆ มันบ่ใจ้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันบ่ใจ้โรยด้วยกลีบดอกไม้ เธอบ่ใจ้ตื่นมาในสวนดอกไม้ ในสวนหย่อม ในวิมานจั๊นฟ้าอะ เออ เธอต้องเข้าใจ๋หื้อถูก เธออย่าไปกึ๊ดบวกอย่างเดียวบ่ได้ คนเฮานะ เฮาต้องกึ๊ดเถิงปัญหาตี้เฮาจะเจอในวันข้างหน้า เพื่อหยัง เพื่อตี้เฮาจะได้เตรียมเครื่องมือ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมร่มชูชีพ เตรียมจ้อง เตรียมอะหยังก็จ้างตี้มันจะทำหื้อชีวิตเฮามันเดินหน้าไป สะดุดล้มแล้วมันมีตั๋วจ้วยอะ จะไปกึ๊ดว่า โอ๊ย ฉันจะต้องได้ดีมีความสุข จะต้องเจอฝอตี้ฮักฉัน แล้วก็อันปาฉันไปอยู่เมืองนอกได้ แล้วก็ชีวิตตี้เมืองนอกนี่นะ มันจะต้องสวยหรูงดงามเนี่ย บ่ใจ้เธอ บ่ใจ้ เธอตื่น ตื่น ตื่น <laughs> เฮ้ย เสร็จแล้วนะ ต้องหมั่นเข้าไปอ่านในกลุ่มมาดาม ในกลุ่มตี้เปิ้นอันชอบอู้ว่าเปิ้นเป๋นมาดาม เป๋นไลฟ์โค้ช เป๋นคนตี้ประสบความสำเร็จ คือได้แต่งงานละอี้นะ แล้วก็ชีวิตหรูๆ ได้เจอคนรวยๆ ได้กิ๋นได้ใจ๊หรูฟู่ฟ้าอี้นะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับชีวิตของอันแม่ญิงคนไทยเฮาเนี่ย ตี้เปิ้นไปเยียะก๋านอยู่เมืองนอก เธอต้องเปรียบเทียบหลายๆ บทบาท หลายๆ อันแฟกเตอร์ มันฮ้องว่าหยังหะ มาอยู่อันเมืองนอกนะ คิดแต่งทำเป๋นกึ๊ดกำไทยบ่ออกหะ เริ่มดัดจริตละ หลายๆ มุมมอง เออ เฮาต้องไปดูคนในหลายๆ แบบ สำหรับฉันเนี่ย ฉันเนี่ยได้ฝอบ่รวย แต่ฉันสองคนเนี่ยมี รูปแบบในก๋านใจ๊ชีวิตตี้คล้ายๆ กั๋น มีมุมมองในก๋านใจ๊ชีวิตตี้คล้ายๆ กั๋น มันก็เลยอยู่กั๋นได้แบบ เปิ้นฮ้องว่าสบายใจ๋ บ่ค่อยอึดอัด แล้วก็อยู่กั๋นแบบคนสอนกั๋นน่ะ คนนึ่งก็สอนแหมคนนึ่งในแบบตี้ตั๋วเก่าเกยใจ๊ชีวิตมาอะ แล้วมันก็ก๋ายเป๋นก๋านลองผิดลองถูก แล้วก็ก๋านปรับตั๋วหื้อเข้ากั๋น ฉันก็เลยจะชอบดูคนตี้เปิ้นประสบความสำเร็จในก๋านใจ๊ชีวิตในต่างแดนเมืองนอก ของคนตี้เยียะก๋านคนเดียว ฉันชอบดูแม่ญิงคนไทยตี้มาสู้ชีวิตแล้วก็อันเยียะก๋านคนเดียว แบบใจ๊ความฮู้ของตั๋วเก่า เริ่มต้นจากไม่ศูนย์เนาะ เริ่มต้นจากมีความฮู้เลย กับแม่ญิงแหมกลุ่มนึ่งคือ เริ่มต้นจากบ่มีความฮู้ อู้ภาษาอังกฤษก็บ่ได้เนาะ แล้วก็มาอยู่เพราะว่าฝอเนี่ยเปิ้นปามา แล้วฝอก็คือเป๋นเบื้องหลังน่ะ เป๋นคนผลักดันน่ะ เป๋นผู้ผลักดันหื้อนางมีอาชีพ อันเนี้ยฉันจะชอบดูคนกลุ่มนี้ประเภทนี้ เพราะว่าฉันเนี่ยเจื้อมั่นว่าคนเฮานี่นะ ได้แต่งงาน ได้มาใจ๊ชีวิตอยู่เมืองนอก มันเพิ่งเป๋นชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นนะเธอ เธอเพิ่งจะได้เกิดใหม่ เธอเพิ่งจะมีชีวิตใหม่ในต่างแดน ก๋านแต่งงานนี่นะ ไม่ใช่บทสรุปของชีวิตความมั่นคงของเธอทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลาย ไม่ใช่เลย เข้าใจผิด เข้าใจใหม่เนาะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของคนอื่นๆ ตี้เปิ้นอยู่มาเมินละ 10 20 30 ปี๋ 40 ปี๋ ฉันเข้าไปอ่าน เข้าไปติดต๋ามไลฟ์โค้ชตี้เปิ้นมีชีวิตอยู่ คนตี้เฒ่าตี้สุดเนี่ย คืออยู่มา 40 ปี๋ละ เปิ้นก็ฮ้องตั๋วเก่าเปิ้นว่าป้า ป้า ป้าอี้แหนะ แล้วเปิ้นก็ยังเยียะก๋านอยู่ ต๋อนเนี้ยเปิ้นอายุ 65 ละ เป๋นคนไทย ผัวก็ต๋ายไปละ เปิ้นก็ใจ๊เงินเกษียณของผัว และตั๋วเก่าก็ยังอยู่ในเมืองนอกเนี่ย แล้วก็ยังเยียะก๋านอยู่ เพราะอะหยัง เพราะเปิ้นบอกว่า คนเมืองนอกเนี่ยเธอ เปิ้นใจ๊ชีวิตเยียะก๋านทั้งชีวิต เปิ้นบ่ใจ้มีกำว่าเกษียณ คนตี้เกษียณแต๊ๆ เนี่ยคือต้องเป๋นมิลเลียนแนร์ คือรวยมาก บ่ต้องเยียะก๋านละ แต่คนระดับชนชั้นอย่างเฮาๆ เนี่ย หาเช้ากิ๋นค่ำ เป๋นพนักงานเงินเดือนเนี่ย แล้วก็อายุ 65 ขึ้นไปเนี่ย ยังต้องทำงานอยู่เด้อ แล้วเปลี่ยนใหม่ความคิดของคนไทยเฮานะ ตี้จั้งอู้ว่าเฒ่าอะ อายุ 40 นี่ 40 ป๋าย 50 นี่เฒ่าละ เข้าวัดเข้าวา อันบ่กึ๊ดตี้จะเยียะก๋านละ กึ๊ดก็ว่าจะเกษียณอย่างเดียวอะ แล้วก็บ่กึ๊ดจะไปเซาะก๋านเซาะงานตี้ไหน บ่กึ๊ดตี้จะเฮียนฮู้สิ่งใหม่ๆ บ่กึ๊ดตี้จะพัฒนาตั๋วเก่าอี้นะ เธอ มันไม่ใช่ เธอต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ฉันมาอยู่ตี้นี่นะ ฉันเจอเปื้อนคนไทยคนนึ่ง เป๋นคนตี้สาวสวย เปิ้นมีลูกสองคนแล้ว ฮู้ก่อ เปิ้นเพิ่งเริ่มต้นเฮียนเป๋นพยาบาลเมื่อต๋อนตี้อายุ 46 ปี๋ คือเฮาอายุเต้ากั๋น ฉันนี่นะ โอ้ เข้าไปติดต๋ามเปิ้น เข้าไปขอเป๋นเพื่อนเปิ้น เพราะว่าฉันอยากมีคนประเภทเนี้ยเป๋นไอดอล เป๋นคนตี้เป๋นแรงผลักดันชีวิตฉัน บ่หื้อฉันเกิดพลังเฉื่อยเธอ ถ้ามาอยู่เมืองนอกนะ แล้วทำตั๋วขี้คร้าน คือหมดไฟอะ บ่ได้ บ่ได้เลย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เลยว่าความต๋ายจะมาเถิงเฮาเมื่อใด เกิดวันนี้วันพูกเนาะ ผัวเฮาอะตุยไปเหียก่อนเฮาอะ อย่างใดอะ ซวยนะเธอ จะปิ๊กไปบ้านอ๋อ ยังบ่มั่นคงเตื้อ ก๋านงานยังบ่มี ปิ๊กไป แล้วความหวังตี้จะมีชีวิตตี้ดีขึ้นในต่างแดนในอนาคต มีสตางค์นักๆ อะ ได้ปิ๊กไปอยู่บ้านเฮา และหื้อครอบครัว หื้อแม่เฮามีความสุข หื้อญาติเฮามีความสุข แบ่งกั๋นกิ๋น แบ่งกั๋นใจ๊ได้อะ มันก็จะไปสำเร็จอย่างใด เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องรอบคอบ ต้องกึ๊ดเถิง ซ้อมตั๋วเก่าอยู่ตลอดเวลา ต๋อนนี้สเต็ปแรกละ ต่อไปสเต็ปตี้สอง หางาน งานหยัง ได้งานแล้วต้องทำงาน ต้องทำชีวิตหื้อมั่นคง ไอ้เนี่ย กึ๊ดอยู่ในหัวตลอดเวลาเธอ บ่ได้จะป่อยหื้อชีวิตหมุนเวียนผ่านไปวันๆ แบบอันเช้าชามเย็นชาม แบบทำตั๋วเก่าหื้อมันเป๋นมีแต่พลังเฉื่อยหมดไฟน่ะ บ่ได้ แล้วลบไปเลยความคิดตี้ว่าอายุ 40 50 นี่เฒ่าแล้วอี้นะ ลบทิ้งไปเลย โละทิ้ง แล้วก็ดีลีทเพื่อนหมู่นั้นทิ้งไปเลย ถ้าใผตี้อยู่ในวงจรใก้ๆ เธอ แวดล้อมเธอ แล้วเขามาอู้หื้อฟังว่า ฮู้สึก โอ๊ย อิ่มตั๋วแล้วไอ้นะ โอ้ เปลี่ยนเลย เอาเขาไปไว้ตี้อื่นก่อน บ่อู้กับเขาเตื้อ เพราะเฮาต้องก๋านคนตี้มีพลังบวก คนตี้แอคทีฟอะ คนตี้แบบ ฉันเยียะก๋าน ฉันพร้อม ฉันมีโปรเจกต์นัก ฉันใค่เยียะหั้นเยียะนี่ตลอดเวลาอะ ฉันน่ะจะชอบอู้กับคนจาอี้เนาะ คนเฮาเนี่ย เฮาบ่ฮู้ได้เลย อนาคตเฮาเนี่ย เฮาจะมาป่อยหื้อตั๋วเก่าแบบถูกลอยแพอยู่ก๋างทะเลทรายอะ มันเป๋นไปบ่ได้ เฮามาเถิงขั้นนี้แล้วอะ อุตส่าห์ปาตั๋วเก่า อ๋อ ย้ายตั๋วเก่ามาอยู่ต่างแดนได้แล้วอะ แล้วยังจะมาปิ๊กบ้านแบบบ่มีหยังเหลือ มีสตางค์ติดกระเป๋าบ่กี่เหรียญอะ ว่ามันบ่ได้เถอะ ชีวิตเฮาจะไปสู่จุดนั้นบ่ได้ เพราะฉะนั้นต้องคิดบวก แต่บ่ใจ้โลกสวย คิดบวกแต่ไม่โลกสวย ต้องพยายามทำก๋านบ้าน ลิสต์ไว้เลย รายก๋านทุกๆ วันเนี่ย อะหยังตี้ทำสำเร็จแล้ว เป้าหมายต่อไป ตี้จะต้องเดินไปหา เป้าหมายในชีวิตคนเฮาเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเนาะเธอ มันจะมีเป้าหมายอันใกล้ ก็คือชีวิตประจ๋ำวันทุกๆวันจะต้องเยียะอะหยังไงนะ แล้วเป้าหมายระยะกลางก็คืออะหยังตี้มันจะทำ เป้าหมายระยะกลางเนี่ยมันคือวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายตี้จะส่งผลไปถึงเป้าหมายระยะสุดท้ายของชีวิตได้ อย่างฉันเนี่ยจริงๆแล้วนะ เป้าหมายระยะสุดท้ายของชีวิตฉันเนี่ย บ่ใจ้ว่ามีงานทำตี้มั่นคง บ่ใจ้เนาะ เป้าหมายสุดท้ายของชีวิตเนี่ยคือมี passive income ก็คือสร้างอะหยังไว้ สร้างเครื่องมือไว้เนาะ หื้อมันสามารถทำงานแล้วก็มี income เกิดขึ้นในทุกๆวันได้ ในทุกๆเดือนได้ด้วยตั๋วของมันเอง ฉันยกตั๋วอย่างเช่น ก๋านทำคลิป ก๋านทำวิดีโอใน YouTube ในแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok ต่างๆ ใหม่ๆ ตี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแหม บ่ใจ้แค่สามแพลตฟอร์มนี้เนาะ อันเนี้ยเป๋นสิ่งตี้ง่ายสุด เป๋นสิ่งตี้เป๋นธรรมชาติตี้สุดละเธอ แต่ว่าพวกเธอบ่ทำเพราะหยัง เพราะพวกเธออาย พวกเธอยึดติดในความเป๋นตั๋วต๋น ในคาแรคเตอร์ของตั๋วเก่านักล้ำไป เธอลองไปดูเต๊อะ หมู่ตี้เปิ้นเป๋นอินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์ <laughs> คนตี้เปิ้นเป๋นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ แล้วก็เป๋นไลฟ์โค้ช แล้วก็เป๋นอะหยังแหม เป๋นหมู่คนตี้เปิ้นประสบความสำเร็จในก๋านทำอันคลิปวิดีโอเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 80% ขายความเป๋นธรรมชาติของตั๋วเก่า เปิ้นบ่ได้กึ๊ดคอนเซปต์อะหยังนักเลย เจ๊ามาก็เอาละ ต้องอันมาบอกหื้อชาวโลกฮู้ เธอฟังแล้วกึ๊ดว่าสิ่งตี้ฉันอู้มันเป๋นประโยชน์ก็ลองเอาไปใจ๊ดูเน่อ โชคดี